มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตักบาตรก็ปิดฝาบาตรไม่ยอมรับภัตตาหารของยาย คุณยายวัย81 ปีนะคะ บริจาคที่ดิน 14 ล้าน สร้างสำนักปฏิบัติธรรม เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เรื่องเล่าเช้านี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่า นายสมพงษ์ชมชัย ในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ เข้าตรวจสอบกรณีนางสาวแหลม ทิชากร อายุ 81 ปี ร้องเรียนนะคะว่าตนเองบริจาคที่ดินจำนวนกว่า 10 ไร่ มูลค่ากว่า 14 ล้านบาท และทรัพย์สินอีกกว่า 2 ล้านบาทนะคะ เพื่อใช้ในการสร้างสถานปฏิบัติธรรม สวนวังแสงธรรม ในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีพระมหาร้อยธรรมเป็นเจ้าสำนักนะคะ แต่ในขณะนี้นะคะ คุณยายถูกกล่าวหาว่าดื้อด้านไม่เชื่อฟังพระ และถูกลงโทษด้วยการให้ดื่ม กินน้ำมันมะกอกกดดันขับไล่ให้ออกจากที่ดินค่ะ คุณยายแหลมนะคะ เปิดเผยว่าตนแล้วก็ญาติเป็นนักแสวงบุญ เมื่อเดินทางไปปฏิบัติธรรมตามที่ต่างๆเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ได้ฟังเทศน์จากพระมหาร้อยธรรม แล้วเกิดความศรัทธาค่ะ จึงได้สร้างที่พักสงฆ์ในที่ดินของตนเอง 14 ไร่ ซึ่งเคยมีเจ้าของร้านทองมาขอซื้อในราคา 14 ล้านบาท แต่ตนเองไม่ขาย เพราะมีความประสงค์จะแบ่งที่ดิน 4 ไร่ให้กับน้องสาว แล้วก็แบ่งที่ดินอีก 10 ไร่ เพื่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรม จึงได้นิมนต์พระมหาร้อยธรรม มาเป็นเจ้าสำนักนะคะ ก่อนจะขายที่ดินแปลงอื่นรวบรวมเงินได้ 2 ล้านบาทมาสร้างศาลาวัตถุต่างๆ กระทั่งต่อมาค่ะมีผู้คนเข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมมากขึ้น มีคนนำเงินมาทำบุญเป็นจำนวนมาก ตนเองเริ่มหมดความสำคัญ จึงถูกกดดันและสั่งห้ามไม่ให้ทำกิจกรรมร่วมกับหมู่คณะ ตักบาตรก็ปิดฝาบาตรไม่ยอมรับภัตตาหารของตนเอง หาว่าดื้อด้าน และมีการลงโทษให้ดื่มน้ำมันมะกอก พอไม่ทำตามก็โดนดุด่าแล้วก็ขับไล่ ไม่ให้อยู่ในที่ดินแปลงดังกล่าว ซึ่งตนเองผิดหวังแล้วก็เสียศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงต้องการนำที่ดินผืนดังกล่าวกลับคืนมาแล้วก็บริจาคให้องค์กรที่ตนเองศรัทธาต่อไปค่ะ ขณะที่จากการสอบถามผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเป็นหญิง 3 คนนะคะ ได้เปิดเผยเพียงสั้นๆว่าพระมหาร้อยธรรมไปปฏิบัติกิจที่อื่นนะคะ ส่วนเรื่องการดื่มน้ำมันมะกอกเป็นการดื่มเพื่อสุขภาพดื่มกันทุกคน เรื่องการลงโทษ เช่นการเดินจงกรมนั้น เพื่อให้เกิดความเจริญ ส่วนเรื่องรับเงินนั้นเงินทุกบาทจะเป็นของกองกลางค่ะ ที่ใช้สำหรับจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อื่นๆ ซึ่งรายละเอียดต้องให้พระมหาร้อยธรรมเป็นผู้ชี้แจงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ